หลาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือตอนเช้า มามิหนูมาอยู่ที่นี่วันที่เท่าไหร่แล้วนะ วันที่ 3เหรอ เอ๊ะหนูนอนได้คืนที่ 3ใช่ไหม หนูนอนได้ 3 คืนแล้วใช่ไหม วันนี้ก็วันที่ 4นะสิ ใช่ไหม
นี่แหละคืนที่สามคืนที่สี่ตอนเย็น
อ๋อถ้าหนูนอนตอนเย็นอีกก็คือคืนที่ 4ใช่ไหม เออ นั่นแหละ 3 คืนนะคะ ก็แป๊บๆเองเนาะ มาอยู่ทำไมมันแป๊บเดียวเอง มันไม่ได้ใช้ระยะเวลาเยอะเลยนะคะ ก็เลยมาอยู่บ้านเนี่ย ก็ว่าจะมาอยู่ 3-4 วัน ก็วันนี้ก็วันที่ 3 แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวว่าทานอาหารตอนเช้า เดี๋ยวคุณแม่ก็ทำอาหารตอนเช้าให้ทานนะคะ เอ้ย คุณแม่ทำอาหารตอนเช้าให้ทานนะคะ แล้วก็ ว่าทานอาหารเช้าเสร็จก็จะไป ที่ อีกหมู่บ้านหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ สำรวจดูพื้นที่นู่นนี่นั่นนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ เตรียมตัวกลับเมืองนะคะ จริงๆว่าอยากจะกลับไปอยู่เมืองสักประมาณ 2 วัน 3 วันก็เดี๋ยวว่างๆก็จะว่ากลับมาอยู่ที่บ้านอีกเนาะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นนะคะ ไม่มีงานไม่มีอะไร ก็เลยช่วง เมษาพฤษภาเนี่ย ถ้ามันเป็นช่วงหยุดเรียนปิดภาคเทอมนะ เราก็อยากจะกลับมาอยู่บ้านกับแม่นะคะ แล้วก็ ถ้าไม่ติดภาระงานสอนหรือโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในช่วงนี้แม่ท่านก็ คิดถึงบ่อย โทรศัพท์หาบ่อย บอกว่าให้มากินข้าวกับแกหน่อย มาโน่นนี่นั่นกับแกหน่อยเนาะ ก็มานะคะ ซึ่งพอเวลามาแล้วมันก็รู้สึกซึมซาบนะคะ ซึมซาบความเงียบความสงบ แล้วก็ความเป็นกันเอง แล้วก็การมี ครอบครัวของเรานะคะ ที่ยัง มีชีวิตอยู่นะคะ ที่จะต้องรอลูกกลับมานะคะ ก็ทำให้เราเห็นถึงความสำคัญนะคะ ของการอยู่ร่วมกัน แล้วก็ความสำคัญของการใกล้ชิดกันผูกพันกันนะคะ แล้วก็การมาดู สิ่งต่างๆนะคะ รอบตัวเรานะคะ ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่า โอ้ ที่เราไปทำเนี่ย มันมีแต่เดินไปข้างหน้าเนาะ ไปทำข้างหน้าไป โน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ มันมีแต่ไปเดินไปข้างหน้าแล้วก็ทำ แต่คนข้างหลังเนี่ยนะคะ เขาก็ได้รับผลประโยชน์จากเรานะคะ ได้รับความ ชื่นใจ ได้รับการยอมรับ แล้วก็มีเกียรติกับเรา แต่ว่าบางอย่างมันก็ลืมไปว่าเรายังไม่ได้มามอบความอบอุ่น เรายังไม่ได้มามอบความรักนะคะ เรายังไม่ได้มาอยู่ใกล้ชิดแม่เท่าที่ควร หรืออาจจะตื่นเช้ามาทำอาหารให้ท่านทาน นะคะ ตอนบ่ายถามท่านว่าอยากไปเที่ยวไหน อยากไปซื้อของที่ตลาดแล้วไปเดินกับท่านหิ้วของให้ท่าน ท่านอยากกินอะไรเอาซื้อให้ แล้วก็มานั่งทำอาหารด้วยกันนะคะ พูดคุยกันนะคะ อัดคลิปวิดีโอ พูดคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะคะ หลังจากนั้นก็ หลับนอนตื่นมาแล้วก็อาจจะไปมีกิจกรรมไปทำบุญตรงนู้นตรงนี้อะไรในลักษณะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่เรามามองแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จะสำคัญมากสำหรับการอยู่ของความเป็นแม่นะ เพราะว่าท่านก็เริ่มแก่ตัวขึ้นมาแล้วท่านก็ มีหลานมีอะไรก็จริง แต่บางทีท่านก็อยากให้ลูกกลับมากินข้าวที่บ้านนะคะ กลับมาพูดคุยถามไถ่หรือ มาดูแลนะคะ แม้แต่ว่าความเป็นอยู่ของท่านจะดีจะอะไรก็ตามนะคะ แต่กำลังใจเนี่ยสำคัญ ตอนนี้เราก็เลยนอนคิดเมื่อคืน นะคะนอนคิดเมื่อคืนว่า เอ๊ะถ้าเราแก่ตัวลงไปเนาะลูกหลานของเราเนาะก็ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนเลยโน่นนี่นั่นเลย ตื่นมาก็ต้องทำกินเอง แล้วก็กินแล้วก็นอนแล้วก็เดินเล่นไอ้โน่นไอ้นี่ก็แค่รอวันตายอะไรลักษณะอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันก็ไม่ต่างอะไรมันก็ต้องมีความเหงาเนาะ เหมือนกับ ไก่นะคะไก่เอยหมูเอยหมาเอยควายเอยที่เวลาฟูมฟักมีลูกมาเนาะก็จะเลี้ยงลูกด้วยความห่วงแหนเนาะ ทีนี้พอลูกมันโตขึ้นมามันก็มีที่ไปนะเขาก็จะมีที่ไปมีครอบมีครัวมีตาม วาสนาตามบุพกรรมตามโน่นนี่นั่นของเขาตามบทบาทหน้าที่ของเขาก็ไป บางตัวก็กลับมาแต่บางตัวก็ไปแล้วก็ไปเลยก็ไม่มาเลยนะคะ ทีนี้ผู้เป็นแม่ก็เอาก็อยู่บ้านก็เอาก็เงียบเหงาก็หาอยู่หากินตามภาษีภาษาอันนั้นก็คือสัตว์เนาะแต่อันนี้เราเป็นคน เป็นคนที่เรารู้ว่านี่คือนามสกุลของเรา เราต้องกลับบ้านเราต้องไปดูแม่เราต้องไปดูแลเราต้องไปเกื้อกูลเราต้องไปนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมากมายอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ตอนนี้สิ่งที่จำเป็นของมนุษย์นะไม่ว่าแต่ร่างกายจำเป็นฉันใดจิตใจหรือจิตวิญญาณก็จำเป็นฉันนั้นนะมันก็จะต้องมีช่วงหนึ่งที่ เราได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันได้ไปทำบุญตักบาตรได้ไป สวดมนต์ไหว้พระได้ไปโน่นนี่นั่นนะคะแกก็จะได้รู้สึกว่าแกได้สร้างบุญนะก็ตรงไหนที่แกไม่เคยเห็นเราก็พาแกไปดูไปโน่นไปนี่ไปให้แกดูแกรู้แกเห็นแกก็อยู่กับหลานแกก็ได้จูงหลานด้วยได้เห็นด้วยแกก็มีความสุขเหมือนกับว่า ครอบครัวมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะความเป็นมนุษย์นะ มันก็เท่านี้แหละเว้นแต่ว่าตายจากกันก็ไม่รับรู้อะไรกันและต่างคนต่างไปแต่ว่าเมื่อยังอยู่กับโลกเนี่ยมันก็ การอยู่ใกล้ชิดหรือการไม่ทำให้เหงาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากทีเดียวนี่ก็เลยมามองเห็นความหมายตรงนี้เพราะว่าเรายังไม่ให้ความสำคัญเพราะหนึ่ง เราเองอาจจะยังไม่อายุมากเนาะเราอาจจะยังไม่อายุมากมัวแต่ไปวิ่งเต้นทำมาหากินมัวแต่ไป อะไรต่ออะไรมากมายหลากหลายนะฮะเรายังไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยพอเวลาเราอายุเริ่มมากขึ้น เริ่มนู่นนี่นั่นมากขึ้นมันก็เริ่มมองเห็นสัจธรรมเริ่มมองเห็นความจริงมันค่อยผุดมาทีละอย่างทีละอย่างจากประสบการณ์จากการอยู่ใกล้ชิดจาก learning by doing จากการเรียนการรู้การโน่นการนี่อะไรต่างๆนะฮะ มันก็ประสบการณ์จากการไปเรียนน่ะมันก็ได้อย่างหนึ่งร่ำเรียนอ่านเขียนก็ได้อย่างหนึ่งนะแต่จากประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นตามวันเวลาตามวันเดือนปีตามปรากฏการณ์ที่เรามาอยู่มารู้มาเห็นอันนี้ก็จะเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ถือว่าเป็นความรู้นะคะถือว่าเป็นความรู้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่มันผุดเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่มนุษย์นะจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะ จะต้องเรียนรู้จะต้องเข้าใจจะต้องเข้าถึงแล้วก็รู้ความหมายนั้นแล้วก็นำมาปรับใช้ว่าอ๋อ การเหินห่างอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้บางอย่างมันขาดหายไปแต่พอเรามาอยู่ใกล้ชิดมันก็ทำให้บางอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมได้พูดจากันได้โน่นนี่นั่นกันเหมือนเดิมอะไรลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อคืนได้เกาหลังให้แม่ ได้เกาหลังให้แม่เมื่อคืนสมัยนั้นยังจำได้ว่า หนูเป็นเด็กน้อยนะหม่ามี้เนาะ หนูเป็นเด็กน้อยแล้วก็มีชอบบอกว่าให้เกาหลังเกาหลังให้ตอนกลับมาจากทำงานน่ะก่อนที่จะนอนนะมามีก็จะบนอยู่นั่นแหละบน ว่าแล้วเราก็เกาหลังให้ปะแป้งให้อะไรให้แต่พอมาคืนนี้ได้เกาหลังให้แม่อีกมันก็เลยรู้สึกว่าภาพนั้นมันกลับมาว่าเนี่ยเคยเกาหลังให้แม่นะเคยปะแป้งนะ ปะแป้งเย็นให้แม่นะคะแล้วก็ เราก็ได้นั่งพูดคุยกันนู่นนี่นั่นอะไรลักษณะอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือความหมายของชีวิตและก็ความจำเป็นของชีวิตและตลอดจนถึงว่าการให้ความสำคัญกับครอบครัวกับคนอยู่ข้างในนะคะวันนี้ก็เลยมาตอนเช้าก็เลยมาคำนึงคำนวณมาโน่นนี่นั่นก็เลยจะพูดแบบไลฟ์สไตล์จะพูดแบบสไตล์ของเราเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติที่เราไม่ต้องไป พิถีพิถันพิธีรีตองอะไรมากมายก็พูดไปกับแม่กับอะไรไปนะเป็นไลฟ์สไตล์เป็นโน่นเป็นนี่ไปอะไรประมาณลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วก็พูดว่าเรามานี่เรามา 2-3 วันเราเห็นอะไรเรารู้อะไร แล้วเราก็ จะมาทิ้งให้แม่ของเราอยู่คนเดียวได้อยู่กับหลานเหรอหลานเขาก็คือหลานนะก็คือลูกของพี่นะแต่เขาไม่ใช่ลูกจริงๆแล้วลูกเราจริงๆอยู่ไหนทุกคนก็พอเรามองไปแต่ละคนทุกคนก็มัวแต่ ทำงานวิ่งหัวชนฝาสมัยแต่ก่อนเราไม่ได้รู้สึกว่าต้องทำงานต้องหาเงินนะแต่พอมาทุกวันนี้โอ้โหแบบ ทุกคนต้องมีชีวิตของตัวเองอะทุกคนต้องไปมีหน้าที่มีภาระมีบทบาทมีอะไรมากมายหลากหลายเหลือเกิน <laughs> นะคะมันก็เลยกลายเป็นโหนี่หรือคือรสชาติของชีวิตที่ฉันเห็นแม่ฉันแบบหอบอะไรนะ เขาเรียกว่าแบกตะกร้าแบกอะไรนะเขาเรียกว่า ที่เวลาแกไปแบกของขายอะค่ะ ไปแบกของขายไปหาของขายอะต้องตื่นตั้งแต่ตี 3จัดของจัดนู่นจัดนี่ แล้วก็แบกไปตั้งแต่ตี 4ตี 5ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งไปขายตอนกลางค่ำกลางคืนนะคะ ไปขายตอนรุ่งสว่างนะจนถึงตี 5 6 โมงเช้าแกก็ไปเดินบ้านโน้นออกบ้านนี้ ซื้อของเยอะซื้อของเยอะเราเวลาเราไปตามแม่เนาะทุกคนหิวข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปตามแม่แม่ก็บอกว่าเออลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ขายของบ้านโน้นบ้านนี้ก่อนแป๊บหนึ่งเผื่อได้ตังค์ นะลูกกลับไปก่อนเลยโน่นนี่นั่นบางทีเราก็นั่งรอแม่แล้วก็ถึงเวลาแม่ก็หาบของแล้วก็เดินกลับมาพร้อมกันนะก็เห็นแกหาบของแบบ บางทีหาบไปก็ขายไม่ได้ก็หาบไปหนักๆก็หาบมาหนักๆเหมือนกันจากหมู่บ้านหนึ่งมาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะฮะจนตัวแกเตี้ยนะเราก็เลยมาคิดว่าอุ๊ยคนเราต้องทำอะไรมากมายขนาดนี้ คนเรามันจำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องทำอะไรแบบมากมายขนาดนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่พอมาทุกวันมาเจอกับตัวเองนะแต่ว่าสมัยนั้นคือสมัยแกเก็บเงินสลึงเก็บเงินเฟื้องเก็บเงิน50ตังค์เนาะ เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวตามยุคตามสมัยเนาะมามิเนาะ ยุคสมัยนั้นก็คือค้าขายแบบนั้นเนาะแล้วก็มีชุมชนสังคมเกิดขึ้นก็เราก็ต้องหาบของไปขายเนาะ แต่ยุคทุกวันเนี่ยมันมีอาชีพหลากหลายนะคะมีไปรับจ้างในกรุงเทพเมืองชลเป็นพนักงานนะคะเป็นราชการนะคะเป็นอาชีพอิสระเนาะแล้วก็มันมีช่องทางโน่นนี่นั่นมากมายหลากหลายแล้วก็มีเป็นโลกอินเทอร์เน็ตแล้วก็เราก็มองเห็นหนทางต่างๆมากมายหลากหลายถ้าพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็มีวุฒิการศึกษามีเงินก็จะไปทำงานต่างประเทศไปขายแรงไปเป็นกรรมกรหรือไปเป็นคนสวนคนอะไรเหมือนเกาหลีเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็รับรู้แล้วมันก็ไปได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าไปโชคดี มีเงินเก็บนะก็กลับมาก็สร้างบ้านสร้างเรือนสร้างที่นั่งที่นอนหมอนมุ้งต่างๆของตนเองนะคะไว้ support ตนเองยามแก่ยามเฒ่าได้มาพักผ่อนแล้วก็กับเงินหนึ่งก้อนอะไรประมาณนี้เป็นต้น ชีวิตคนมันก็เท่านี้นะคะมันไม่ได้สวยหรูเนาะ ทีนี้เราก็เลยมาพอเรามาอยู่ในยุคนี้มันก็ทำให้เรามีวิชาความรู้มีวิชาอ่านเขียนได้ในระดับตรีโทเอกมันก็สอนในระดับรูปแบบการวิเคราะห์การสังเคราะห์นะคะการมองโลกและสังคมนะคะความหมายความจริงนะคะการวิ่งเต้นทำมาหากินดิ้นรนอะไรต่างๆนะคะมันก็ต้องเรียนรู้กันอย่างเงี้ยนะคะสุดท้ายมันก็เพื่อการดำรงชีวิตนะแต่พอเราดำรงชีวิตอยู่แล้วมีบ้านพร้อมเสร็จมีรถมีบ้านมีโน่นมีนี่พอสุดท้ายมันก็คือจิตใจ นะลูกหลานอยู่ด้วยไหม นะคะผัวตายจากลูกตายจากหรือแม่ตายจากอยู่แต่กับพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะความอบอุ่นมันก็ขาดหายไปมันก็ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบนะ นะก็ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบมันไม่มีอะไรที่ perfect หรือสมบูรณ์แบบตามที่เราต้องการตอนที่อยู่ด้วยกันอาจจะมีพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าพร้อมตาตอนนั้นอาจจะอยู่ในช่วงที่ลำบากก็ได้ แต่พอมาในช่วงที่ มีทุกอย่างนะมีบ้านมีรถมีเงินมีทองมีหน้าที่การงาน พ่อกลับไม่อยู่กับเรานะกลับจากพวกเราไปฉะนั้นสิ่งนี้เราจะโหยหา มันก็โหยหาไม่มันก็ทุกคนก็โหยหาว่าอยากให้พ่ออยู่เนาะแม่เนาะทุกคนก็โหยหาแต่ว่า ความจริงมันก็ไม่ได้ละเนาะเพราะว่ากายสังขารหรือจิตวิญญาณของท่านไม่รู้ท่านอยู่ไหนหรือจิตวิญญาณท่านอาจจะอยู่กับเราแต่กายสังขารท่านก็คือแตกดับไปแล้วนะคะเอาไปเผาไฟและธาตุขันธ์ของท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้น มันก็ทำให้เรารู้สึก คิดถึงโหยหาห่วงหาอะไรต่างๆนะสุดท้ายมันก็หนีไม่พ้นสัจธรรมความจริงโลกและชีวิตนะที่เราต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจต้องเข้าถึงต้องรับรู้นะคะต่างๆด้วยในลักษณะอย่างนี้เป็นต้น ค่ะนี่ก็เลยว่าเราก็เลยมานอนวัน2วัน3วันก็เห็นแม่กินแม่ใช้แม่นู่นแม่นี่ท่านก็มีความสุขดีตามอัตภาพของท่าน นะคะแต่ว่าท่านก็บ่นหาลูกอาจจะอยากอยู่ใกล้อยากกินข้าวอยากไปไหนไปด้วยกันเวลาอยู่ด้วยท่านก็กินข้าวได้เยอะแล้วก็แฮปปี้มีความสุขนะคะอันนี้มันก็ทำให้รู้สึกว่า ไอ้อย่างเงี้ยมันก็สำคัญและจำเป็นนะเราก็เลยมามองชีวิตตัวเองว่าเอาแล้วถ้าฉันมีบ้านใหญ่โต มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ากลับ พ่อก็ไม่มีแม่ก็ไม่มีพี่น้องต่างคนต่างไปต่างๆแล้วฉันมานั่งอยู่คนเดียวเอ๊ะฉันจะต้องทำยังไง ฉันจะต้องทำยังไงฮึฉันจะต้องดิ้นรนยังไงฉันจะต้องอยู่ยังไงหรือ ฉันจะอยู่กับความเงียบเหงาแบบนี้ได้หรือไม่อย่างไรนะมันเป็นสิ่งที่ ชีวิตมนุษย์นะคะมันก็เป็นแบบนี้เราต้องเข้าใจเนาะเราต้องเข้าใจความหมายของมันถ้าเราเข้าใจความหมายแล้วก็ธรรมะจริงๆเมื่อมันถูกนำมาใช้จริงๆอ่ะมันจะเกิดขึ้นกับเราไหมกับธรรมะจริงๆวันหนึ่งถ้าเราได้อยู่คนเดียวจริงๆหรือวันหนึ่งถ้าเราได้สูญเสียแบบยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะเราอยู่กับมันได้ไหมเพราะสิ่งที่เราอยู่กันไปเนี่ยที่สิ่งที่เรากำลังอยู่กันเนี่ยมันคือ
ฮะทานค่ะข้าว
การโหยหาการวิ่งเต้นการดิ้นรนการแสวงหาเรายังไม่ได้รับรู้ถึงการสูญเสียหรือการจากไปหรืออะไรลักษณะอย่างเนี้ยนะคะดังนั้นก็
ตักเองหรือ
ทริปนี้นะคะก็จะตั้งชื่อว่าคุณค่านะคะคุณค่าของช่วงวินาที นะคะคุณค่าของช่วงวินาทีที่อยู่ร่วมกันนะคะสวัสดีค่ะ